มีคำถามจากสมาชิกในกลุ่ม Practical PDPA นะฮะ ได้สอบถามมาว่า ถ้าเราเอาชื่อของพนักงานกับเบอร์โทรศัพท์ไปไว้ที่ป้อมรปภ.หน้าโรงงาน เพื่อใช้ในการตรวจสอบเวลาที่อพยพหนีไฟ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เกิดสถานการณ์จริงขึ้นมา หรือในสถานการณ์การซ้อมอพยพหนีไฟ แบบเนี้ยมันจะผิดกฎหมาย PDPA หรือว่าต้องไปขอความยินยอมอย่างไรบ้างหรือไม่นะครับ ก็ขอตอบแบบนี้ครับว่า คือถ้าเราทำครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องเคลียร์กันก่อนว่า การที่องค์กรในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เราจะเก็บรวบรวมเราจะใช้เราจะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานของเรา ในกรณีใดก็แล้วแต่นะ จะต้องอยู่บนหลักของการได้รับความยินยอมหรือว่า consent จากพนักงานในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลครับแต่ก็ไม่ใช่กรณีนี้อย่างเดียว ถ้าไม่ขอความยินยอมเนี่ยเราก็อาจจะอ้างฐานในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของเขามาใช้สำหรับการเก็บรวบรวมสำหรับการเปิดเผยสำหรับการ อ้างอิงการที่จะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานได้ โดยที่ไม่ต้องไปขอความยินยอมนั่นเองแต่ในกรณีเนี่ยก็ต้องไม่ลืมการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบการดำเนินการของเรานะครับไอ้ที่ว่าเราต้องแจ้งให้เขาทราบเนี่ยเราจะต้องแจ้งเป็น privacy notice นะครับโดยสรุปแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำมีอยู่2อย่างครับ อย่างแรก ตามมาตรา 23 ของกฎหมายนี้เลยก็คือการแจ้งเป็น privacy notice ให้พนักงาน ที่ตัว privacy notice โดยปกติแล้วก็จะมีเรื่องอื่นๆอยู่เยอะแยะมากมายแต่ก็ต้องไม่ลืมเขียนให้มันครอบคลุมในเรื่องนี้เข้าไปด้วยเพราะเนี่ยคือส่วนที่สำคัญแล้วถ้ามันจะตกมันก็จะตกตรงนี้ครับคือเราทำ privacy notice ครบทุกเรื่องเลยแต่เราไม่เอาเรื่องของการแจ้งพนักงานเรื่องรายชื่อของพนักงานกับเบอร์โทรศัพท์ไปไว้ที่ป้อมรปภ.หรือเพื่อวัตถุประสงค์ก็เราไม่ได้ระบุไว้ชัดๆอย่างกรณีเนี้ย เราระบุไปเลยว่า เราจะใช้ รายชื่อพนักงานเบอร์โทรศัพท์ของพนักงานเนี่ยนะครับเพื่อวัตถุประสงค์ในการตรวจสอบเวลาที่มีการอพยพหนีไฟไม่ว่าจะในสถานการณ์จริงหรือในสถานการณ์ซักซ้อมก็แล้วแต่แบบเนี้ย เราระบุวัตถุประสงค์และข้อมูลที่ต้อง ทำการประมวลผลอย่างชัดเจนเนี่ยเอาไว้ใน privacy notice เลยมันก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ นั่นแหละคือส่วนสำคัญว่าทำไมเราต้องทำการวิเคราะห์งานกันซะหน่อยนะครับแล้วก็มาแจกแจงว่า ในรายการกิจกรรมงานใดของเราเนี่ยอย่างการอพยพหนีไฟมันต้องเป็นหนึ่งกิจกรรมงานอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ มันจะใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไอการใช้ข้อมูลเนี่ยมันจะได้เอาไปเก็บรวบรวมเอาไปเขียนไว้ในตัว privacy notice นั่นเองนะครับนี่คือส่วนที่สำคัญมากเลยเนาะ อย่างไรก็ตามในการที่เราจะเก็บเอารายชื่อของพนักงานแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ป้อมรปภโดยวัตถุประสงค์แบบนี้นะครับ เราสามารถอ้างฐานประโยชน์อันชอบธรรมได้ แต่มันใช้ได้สำหรับข้อมูลที่เป็น general data เท่านั้นนะครับ ดังนั้นต้อง make sure นะว่าเราเอาเฉพาะรายชื่อพนักงานเบอร์โทรศัพท์เท่านั้น ไม่มีข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data เข้ามาเกี่ยวข้อง และที่สำคัญเรื่องหนึ่งอย่าลืมเลยครับว่าไอ้ข้อมูลของเราที่เราจะเก็บรวบรวมเนี่ยมันอยู่ในความดูแลของรปภ อันเนี้ยต้องบอกว่าถ้ารปภเป็นพนักงานของบริษัทก็แล้วไป แต่ถ้ารปภเนี่ยเป็นพนักงานของบริษัทอื่น ขององค์กรอื่นที่เราว่าจ้างเข้ามาพูดง่ายๆคือรปภเป็นผู้รับจ้างรปภรวมทั้งบริษัทรปภเนี่ยนะก็จะมีฐานะเป็น Data Processor ซึ่งเราเองในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยเรา จะต้อง มีการจัดทำ Data Processing Agreement หรือข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล กับตัวรปภหรือกับบริษัทรปภซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยถ้าทำตามกฎหมายก็ไม่มีปัญหาทำตามกฎหมายก็ทำให้ครบ ตั้งแต่เรื่องของการแจ้ง privacy notice ในเรื่องของการเลือกใช้ฐานประโยชน์อันชอบธรรม และก็อย่าลืมที่สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำ data processing agreement กับบริษัทรปภในกรณีแบบนี้ เพื่อให้มันครบถ้วนรัดกุม ตามที่กฎหมาย PDPA กำหนด